ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาเนี่ยก็ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยเราวางแผนในระยะยาวเลยถึง20 ปีนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต้นทุนเพราะว่าน้ำต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนในหลายๆภาคในหลายๆมิติ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านภาคการผลิตการเกษตรอุตสาหกรรมไหนจะเป็นเขตพัฒนาพิเศษ EEC อีกนะฮะไหนจะเรื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็การใช้ของครัวเรือน
ครับ อืม
แต่ภาคหลักในการบริหารจัดการอย่างที่บอกนะฮะก็จะเริ่มต้นมาจากในเรื่องของน้ำเนี่ยเพื่อการเกษตร
ครับ
อุปโภคบริโภค
ครับ
นะครับแล้วก็
สองอันเนี้ยคือสำคัญที่สุด
ตัวหลัก
ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปช่วยเหลือส่วนอื่น
ใช่ ใช่มันก็จะปันไปนะครับนะมันก็จะปันไปส่วนอื่นนะฮะแต่ว่าหลักๆก็คือเนี่ยอุปโภคบริโภคกับเรื่องของการเกษตรเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่เขาบริหารจัดการ
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปี65เนี่ยเขามีประมาณ13มาตรการหลักๆที่เขาได้ขับเคลื่อน
อืม ครับ
แล้วก็เอามาปรับใช้นะครับจึงทำให้ เมื่อถึงฤดูฝนเนี่ยผลกระทบนะที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ที่ว่าเยอะๆเนี่ย
อืม
มันลดลง
ใช่ อันนี้ชัดเจนนะ
อืม
คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ ครับ
ลดน้อยลงไปเยอะนะฮะ
ใช่ใช่
คืออาจจะยังมีอยู่เนี่ยด้วยธรรมชาติเนาะต่างประเทศบางทีธรรมชาติก็เราก็ต้านทานไม่ไหวแต่ปัญหาเนี่ยมันลดน้อยลงอย่างชัดเจน
อือฮึ ฮะ ใช่แล้วซึ่งในขณะเดียวกันนะในช่วงเวลาที่แบบมา มีงบประมาณลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะปันไปในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารระบายน้ำ
ครับ อืม
แล้วก็พวกสถานีอาคารชลมาตรต่างๆเนี่ย
ครับ
ตามจุดต่างๆที่ได้รับการเสียหายหรือว่าถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องรวมถึงงบประมาณเรื่องการอะไรนะขุดลอกคลอง
อืม ครับ ขุดลอกคลองการ
เคลียร์สิ่งกีดขวาง
ไอเรื่องน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเนี่ย
อันนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
ก็มีการบำรุงรักษาให้ดีขึ้น
ใช่นะฮะแล้วก็ทางน้ำที่ทำให้น้ำมันไหลลื่นได้สะดวกมันก็ต้องไปเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่มันกีดขวางทางน้ำอย่างเช่นผักตบชวา
ครับ อ๋อ วัชพืช
วัชพืชอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางที่เนี่ยอย่างผมไปเจอมาที่ฉะเชิงเทราที่แปดริ้วทางอบจ
ครับ
เอาผักตบออกจริงแต่เอามาตากแล้วก็ไปให้ผู้สูงอายุถักเป็นของขายอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห อันนี้คือ ครบวงจรเลยนะครบวงจร
อันนี้ก็เป็นแล้วแต่การบูรณาการของแต่ละพื้นที่
ครับ
อย่างแปดริ้วเขาทำประมาณนี้
อืม
นะครับแล้วก็